หลายครั้งในชีวิตที่ผมฝันอยากจะออกเดินทางไปยังที่ที่ผมไม่รู้จัก แต่เมื่อความเป็นอยู่และการใช้เหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการใช้ชีวิตก็เริ่มสร้างตัวตนขึ้น ข้ออ้างในใจ ถ้าสิ่งนี้ถูกก่อตัวขึ้นแล้ว ฝันทุกฝันของเราจำเป็นต้องหยุดชะงักลงทันที ข้ออ้างในใจคนเราทำหน้าที่คล้ายมะเร็ง ที่ไม่ได้กัดกินร่างกาย แต่เลือกที่จะกัดกินจิตใจเราแทน เป็นอุปสรรคในเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ของทุกคน และผมเป็นหนึ่งคนที่เลือกที่จะรักษาอาการนี้ของตัวเอง โดยการว่ายทวนกระแสชีวิตของตัวเอง ไม่ปล่อยให้ตัวเองลอยไปกับกระแสน้ำที่เป็นเส้นทางที่เราไม่ได้เลือก ไม่ปล่อยให้ตัวเองสบายแต่ไร้จุดหมายในชีวิต และไม่ปล่อยให้ข้ออ้าง แย่งตัวตนของเราไป การเดินทางเป็นสิ่งที่เยียวยาอาการนี้ของผมได้เป็นอย่างดี ทุกประสบการณ์เดินทางคอยชี้ทางออกให้กับอดีตและอนาคตของผม ทำให้ปมที่ถูกผูกไว้ กลับเป็น